ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คนแพ้กับคนชนะ คนไหนเก่งกว่ากันครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน หลายๆเหตุการณ์ในชีวิตของพวกเรานะฮะมักจะมีการตัดสินระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะโดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับ นอกจากกีฬาแล้วเนี่ยในชีวิตของเราบางเรื่องนะครับมันก็จะต้องหาคนที่ชนะนะฮะคนที่มีผลอะไรบางอย่างที่ดีกว่านะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็จะทำให้คนที่ได้รับชัยชนะได้รับการยกย่องได้รับการพูดถึงได้รับการเชิดชูในขณะที่ผู้แพ้เนี่ยก็อาจจะถูกลืมไปนะฮะหรือว่าอาจจะถูกหัวเราะเยาะเย้ยก็เป็นได้ วันนี้ผมมีเรื่องราวของผู้แพ้2คนนะฮะ2เรื่องราวจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วเรามาช่วยกันตัดสินนะครับว่าผู้แพ้ในวันนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ไร้ความสามารถจริงหรือเปล่าพร้อมทั้งหาคำตอบว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเราเราจำเป็นที่จะต้องได้รับชัยชนะในทุกๆครั้งที่ลงแข่งหรือลงสู้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะมีที่มาที่ไปมาจากการที่ผมเนี่ยได้ไปชมภาพยนตร์นะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นการ์ตูนนะฮะเรื่อง Ragnarok นะครับทาง Netflix นั่นเองนะฮะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เขาเอาเทพนะครับมาต่อสู้นะฮะทำสงครามกับมนุษย์นะครับโดยที่หนึ่งในตัวแทนของมนุษย์ที่ได้ไปสู้กับเทพนะครับนั่นก็คือซาซากิโคชิโร่ ซึ่งตอนที่ผู้ชมในสนามนะฮะรู้ว่าผู้ที่จะมาเข้าแข่งขันคือซาซากิโคจิโร่นะครับซึ่งต้องสู้กับเทพโพไซดอนนะครับทุกคนเนี่ยก็ฮือฮานะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าซาสกิโคจิโร่คนนี้เนี่ยจะสามารถชนะโพไซดอนได้หรือเปล่าเพราะว่านอกจากวัยของเขานะฮะที่ค่อนข้างจะชราแล้วนะครับ ซาสกิโคจิโร่เนี่ยในประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวที่พูดถึงในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักดาบที่ไม่เคยชนะใครเลยนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นที่จดจำของผู้คนทั่วไปเนี่ยก็คือการที่เขาแพ้ให้กับนักดาบอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งโด่งดังเป็นอันดับที่1ของญี่ปุ่นเลยนั่นก็คือมุซาชินั่นเอง แต่ในภาพยนตร์นะฮะเขาก็เล่าที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมซาซากิโคจิโร่ถึงได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของมนุษย์ในการมาแข่งกับเทพในครั้งนี้ เขาบอกว่าถึงแม้ตลอดชีวิตของซาซากิโคจิโร่เนี่ยจะแพ้นะฮะในการดวลดาบ แต่เขาบอกว่าซาซากิโคจิโร่เนี่ยมีความปลาบปลื้มยินดีมากๆเลยเวลาทุกครั้งที่เขาแพ้นะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เขาแพ้เนี่ยเขาจะเก็บบทเรียนความพ่ายแพ้นั้นนะครับมาฝึกนะฮะแล้วก็มาค้นหากลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งคนนั้นได้จากนั้นเขาก็จะไปฝึกไปฝึกไปฝึกนะฮะซึ่งทำให้ฝีมือดาบของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเก่งมากๆนะฮะอาจจะเก่งกว่าใครๆเก่งกว่ามุซาชิที่เขาแพ้อีกก็เป็นได้เพราะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่โคจิโร่แพ้มุซาชิครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้มาจากฝีมืออย่างเดียวแต่มาจากการที่มุซาชิเนี่ยจงใจยั่วยุให้โคจิโร่เนี่ยรู้สึกโกรธนะฮะแล้วก็ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะควบคุมดาบได้ดีเท่ากับมุซาชิ ทีนี้นะฮะมาถึงเรื่องราวของบุคคลอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นคนที่แพ้บ่อยมากๆเหมือนกันนะครับคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักกีฬาซูโม่อาชีพนะฮะของญี่ปุ่นนะครับส่วนเขาแพ้บ่อยแค่ไหนนะฮะเขาบอกว่าตลอดการแข่งขันในชีวิตของเขานะครับเขาชนะเพียงแค่3เกมการแข่งขันแล้วก็แพ้ถึง238เกมการแข่งขันเลยทีเดียวนะครับผู้ชายคนนั้นนะฮะมีชื่อว่า โชนินซากุระนะฮะหรือว่าชื่อจริงๆของเขาเนี่ยก็คือฮัตโตรินะครับ ฮัตโตรินะฮะเขาเริ่มมาเป็นนักกีฬาซูโม่นะครับตั้งแต่ตอนที่อายุ15ปีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาต้องเผชิญกับการทดสอบหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับที่ตอนแรกเนี่ยครอบครัวไม่ให้ความยินยอมในการที่จะให้เขามาเป็นนักกีฬาซูโม่เพราะว่าคนที่จะเล่นซูโม่เนี่ยครับนอกจากการฝึกซ้อมแล้วยังมีวิธีการปฏิบัติตัวที่เขาเรียกว่าเป็นจารีตเป็นประเพณีฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวจะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับการปฏิบัติตัวแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นการไว้ผมแล้วก็เอาผมมากล้าวมวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการแต่งกายที่ต้องใส่ชุดที่มันเป็นชุดแบบประจำชาติหรือประจำการแข่งขันกีฬาซูโม่เนี่ยในชีวิตประจำวันด้วยนะฮะรวมถึงเรื่องของการกินการปฏิบัติตัวต่างๆเพื่อให้ตัวของเขาเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับอย่างที่2เลยนะฮะก็คือเรื่องของขนาดตัวนะครับเพราะว่าเราคุ้นชินอยู่แล้วนะฮะว่านักกีฬาซูโม่เนี่ยต้องมีร่างกายที่ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าคุณฮัตโตริเนี่ยตอนที่มาเริ่มการแข่งขันหรือว่ามาเริ่มการเป็นนักกีฬาใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นเด็กที่สูง180นะฮะแต่หนักแค่70เท่านั้นเองซึ่งถือว่าตัวบางมากๆเลยนะครับซึ่งนั่นเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้เขาเนี่ยเสียเปรียบนะฮะในการแข่งขันกีฬาซูโม่เป็นอย่างมาก เพราะว่าปัจจัยอีกข้อหนึ่งนะฮะในการที่จะทำให้เล่นซูโม่ได้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือเรื่องของเวลาที่เราเจอคู่แข่งนะฮะกีฬาซูโม่เนี่ยมันไม่มีการแบ่งรุ่นในการแข่งขันเหมือนกีฬาชกมวยนะฮะที่จะแบ่งเป็น flyweight heavyweight อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีการจำกัดน้ำหนักไม่ให้เกินเท่านั้นเท่านี้แต่กีฬาซูโม่เนี่ยไม่เป็นแบบนั้นนะฮะทุกคนเนี่ยสามารถเจอกันได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุนะฮะที่ทำให้คุณฮัตโตริเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวข้ามคนที่ตัวใหญ่ๆไปได้ ฮัตโตรินะฮะเขาบอกว่า เขาพยายามอย่างหนักนะฮะในการที่เขาจะก้าวมาถึงการที่ได้เป็นนักกีฬาซูโม่เพราะว่าในกีฬาซูโม่ครับมันจะมีลำดับขั้นนะฮะเรียกว่าเป็นดิวิชั่น 1-6 นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นดิวิชั่นแรกๆเนี่ย 1-4 เนี่ยนะครับจะไม่มีเงินเดือนนะฮะหมายถึงว่าก็แข่งไปนะครับแล้วก็อาจจะมีอาหารให้ทานแต่ว่าไม่มีเงินใช้นะครับ การที่จะมีเงินเดือนมีเงินประทังชีวิตได้เนี่ยต้องขึ้นไปถึงระดับ5แล้วก็ระดับ6เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยพยายามอย่างหนักนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถขึ้นไปถึงระดับ5ได้นะครับนั่นทำให้เขามีเงินเดือนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาแพ้รัวๆเลยนะฮะซึ่งทำให้คนเนี่ยมองว่าเขาเนี่ย ไม่อยากชนะนะครับเขาขึ้นมาถึงอันดับ5เพียงเพราะว่าอยากจะมีเงินเดือนพอมีเงินเดือนแล้วก็เหมือนแข่งไปวันๆนะฮะแข่งพอให้มีเงินประทังชีวิต แต่ในความเป็นจริงแล้วอย่างที่ผมบอกนะฮะว่ากีฬาซูโม่เนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของคู่แข่งแล้วก็น้ำหนักตัวของเรานะครับ พอเขาขึ้นมาในตำแหน่งในระดับที่เป็นเลเวล5แล้วครับคู่แข่งเนี่ยก็คือแบบ เหมือนเป็นระดับ นักบาส NBA ฮะเหมือนเป็นแบบระดับมืออาชีพแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเทคนิคทั้งขนาดตัวครับมันก็เลยแตกต่างจากในเลเวลก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนหน้าที่เขาจะได้เงินเดือนก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะยากมากสำหรับเขาในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ นั่นทำให้ตลอดระยะเวลาการแข่งขันซูโม่อาชีพของเขาครับนอกจากความพ่ายแพ้ที่เขาจะได้รับแล้วเขายังได้รับเสียงหัวเราะนะฮะเสียงเยาะเย้ยถากถางนะครับจากคนดูว่าโอ้โหขึ้นมาแข่งทีไรก็แพ้นะฮะไม่มีความตั้งใจเลยนะครับ เขาทนอยู่แบบนั้นนะฮะเป็นเวลากว่า6ปีนะครับตั้งแต่ปี 2015 นะฮะจนกระทั่งปีนี้ 2021 นะครับเขาก็ตัดสินใจที่จะเลิกเล่นนะครับเพราะว่าด้วยอายุต่างๆนะฮะแล้วก็ด้วยความอิ่มตัวในอาชีพของเขานะครับ แต่รู้ไหมครับว่าณวันที่เขาประกาศเลิกเล่นนะครับกลับกลายเป็นว่าเขาได้รับการพูดถึงนะฮะแล้วก็ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากเลย ว่าถึงแม้ว่าผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเขาจะแพ้นะฮะแต่เขาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะยืนหยัดนะฮะแล้วก็อดทนในการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 240 ครั้งนะครับ240 เกมคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราต้องแพ้ซ้ำๆถึง240 ครั้งนะครับเราจะรู้สึกยังไงนะฮะเราจะยังสามารถมีกระจิตกระใจที่จะทุ่มเทที่จะซ้อมนะครับที่จะลงการแข่งขันได้อีกหรือเปล่า ซึ่งก็มีสื่อมวลชนนะฮะไปสัมภาษณ์คุณฮัตโตรินะฮะในวันที่เขาประกาศแขวนผมไม่รู้ว่าเรียกว่าแขวนอะไรนะฮะซูโม่เนี่ยนะครับก็เลิกเล่นนะครับซูโม่นะครับโดยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้รับชัยชนะนะฮะแต่ว่าเขาได้รับอะไรหลายๆอย่างจากซูโม่อย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกฝนจิตใจเรื่องของการฝึกฝนร่างกายเมื่อก่อนนะเขาวิดพื้นได้ไม่ถึง10ครั้งด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถวิดพื้นได้แบบมากกว่า20เซตนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เขาเนี่ยได้รับจากการมาเล่นซูโม่ นั่นก็เป็น2เรื่องราวนะฮะของผู้แพ้ทั้งในอดีตนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าผลการแข่งขันมันจะแพ้นะฮะแต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงนะครับในระหว่างทางนั้นเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แพ้ก็ได้นะฮะเขาอาจจะได้รับความสำเร็จนะครับในบางสิ่งบางอย่างในระหว่างทางที่เขาก้าวเข้าไปสู่การแข่งขันนั้นๆหรือต้องบอกนะฮะว่าในทุกการพ่ายแพ้นะฮะมันก็มีการเรียนรู้แล้วก็มันก็มีการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างอย่างน้อยนะฮะการแพ้นั้นก็ไม่ได้เป็นการเสียประโยชน์อะไรประโยชน์ซะทีเดียวเรายังได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมันเรายังได้รับการพัฒนาตัวเราเองและเราก็สามารถเติบโตได้จากการพ่ายแพ้นั้นบางครั้งการพ่ายแพ้อาจจะไม่ใช่การพ่ายแพ้ตลอดไปเหมือนอย่างกรณีของมุซาชิกับโคจิโร่นะฮะถึงแม้ว่าเขาจะแพ้นะครับแต่ว่าเขาได้รับการยกย่องได้รับการจดจำนะฮะว่าเป็นนักดาบที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเหมือนกับคุณฮัตโตรินะฮะถึงแม้ว่าเขาจะแพ้มากกว่าชนะแต่สุดท้ายแล้วในวันที่เขามาถึงจุดสุดท้ายของวงการหรือว่าอาชีพของเขานะฮะเขาก็ได้รับการยกย่องเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้นะฮะคุณยังไม่ชนะอย่ายอมแพ้นะครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Win or lose, good or bad, the experience will change you ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ดีหรือเลวประสบการณ์เหล่านั้นมันจะเปลี่ยนเราครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.